สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวเทียบชนกันสามสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันนะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะฮะสูตรที่หนึ่ง หน่วยบนตัวเดียวสูตรที่สองก็หลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรที่สามก็หลักหน่วยบนตัวเดียวสามสูตรนี้ชนกันทุกงวด ผมย้อนให้ดูห้างวดชนกันทั้งห้างวดเลย นะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับเป็นสูตรระยะสั้นด้วยนะถ้าย้อนขึ้นไปอีกจากงวดที่ออกสี่ห้าสามนี่ไม่เข้านะฮะ เข้า นะครับเข้าเฉพาะงวดที่ออกสี่ห้าสามเนี่ยเข้าลงมาไล่ลงมาถึงงวดที่ผ่านมาครับก็คือห้างวดระยะสั้นนี่นะสมาชิกนะเอาใครที่ชื่นชอบสูตร นะครับวัดดวง แบบหน่วยบนตัวเดียวนะครับก็เข้ามารับชมในคลิปนี้ได้นะฮะสมาชิกนะ ครับหน่วยบนเทียบชนกันสามสูตรให้สมาชิกได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะฮะมีสูตรมีวิธีคิดมีวิธีทำช่วงท้ายให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็ ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากช่องผมด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ พิจารณาเอานะครับ ถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับตัวเดียวเน้นๆนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งงวดแรกกันก่อน สูตรที่หนึ่งงวดแรกสูตรได้เลขสามฮะ หน่วยบนตัวเดียวสูตรที่สองหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขสามสูตรที่สามหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขสามมาโชว์กันเลขสามทั้งสามสูตรเลยหลักหน่วยบนผลออกสี่ห้าสาม ครับอ่ะก็ มา ที่เลขสามทั้งสามสูตรเลย ครับก็คือหลักหน่วยบน ตัวบนที่หนึ่งครับ หน่วยบนเทียบชนกันสามสูตร มาต่อกันงวดที่สอง งวดที่สองหลักหน่วยบนเทียบชนกันสามสูตรนะสูตรที่หนึ่ง หน่วยบนได้เลขสองฮะสูตรที่สองหน่วยบนก็ได้เลขสอง สูตรที่สามหลักหน่วยบนก็ได้เลขสองฮะชนกันที่เลขสองสามสูตรนะครับ ก็ออกเจ็ดแปดสอง ครับ เลขสอง ครับตัวชนก็มาที่นะฮะหลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สอง ตามสูตร อ่ะมาต่อกันงวดที่สาม งวดที่สามสูตร หน่วยบนตัวเดียวนะครับได้เลขแปด สูตรที่สองหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขแปด สูตรที่สามหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขแปดฮะหน่วยบนชนกันที่เลขแปดทั้ง สามสูตรนะครับพอดอกสี่เจ็ดแปดครับก็เลขแปดฮะ ตัวชน มาที่หลักหน่วยบน สูตรใหม่นะครับลงให้วันนี้เป็นงวดแรกเด้อสมาชิกถ้าใครชอบสูตรใหม่ก็ เตรียมแคปสูตรไว้ใครไม่ชอบก็มองผ่าน ได้นะครับ หน่วยบนเทียบชนกันสามสูตร เอามาต่อกันงวดที่สี่ งวดที่สี่สูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขสอง สูตรที่สองก็ได้เลขสองสูตรที่สามเนี่ยก็ได้เลขสองชนกันที่เลขสองสามสูตรก็ออกแปดหนึ่งสอง บางท่านบอกไม่เคยเห็นเลยสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะคิดคำนวณ ลงให้เป็นงวดแรกถ้าสมาชิกไม่มั่นใจไม่เคยเห็น หรือไม่มาหรอกสูตรประเภทนี้ เป็นสูตรแม่นก่อนเป็นสูตรแม่น ก่อนหวยออกหลังหวยออกไม่เคยแม่นสักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็มองผ่านได้นะ ครับที่สำคัญก็คือผมทำลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่การันตีว่ามันจะมาตามที่ผมคำนวณนะครับ ฉะนั้น ผมมีหน้าที่คำนวณเอามาฝากสมาชิก ถ้าสมาชิกชอบก็ค่อยพิจารณาจัดไปฮะผมมีสูตรให้นะอีกสักครู่หนึ่งมาชมสูตรกันนะครับ เอามาดูงวดที่ผ่านมา สูตรที่หนึ่งนะครับหน่วยบนตัวเดียวได้เลขสองสูตรที่สองหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขสองสูตรที่สามหน่วยบนตัวเดียวก็ได้เลขสองอาชนกันที่เลขสองสามสูตรเลย แถมหลักร้อยด้วยนะ ผลออกครับ สอง อ่าผลออกสองศูนย์สอง ชนกันที่เลขสองนะครับทั้งสามสูตรหลักหน่วยบนครับ หน่วยบน ถูก เป็นงวดที่ห้าเข้าแค่ห้างวดนี่แหละฮะสมาชิกนะ แค่ห้างวดพอย่อมๆเลยระยะสั้นๆสั้นกระจิตนิดนะครับ ถ้าใครชอบสูตรสั้นๆแบบนี้ก็จัดไปฮะนี่ฮะ <coughs> เรียงลงมาเลย นะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามครับ หลักหน่วยบนตัวเดียวเอามาดูสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยบนกันก่อนฮะ วิธีทำนำหลักสิบบนหนึ่งครั้ง บวก <coughs> เดี๋ยวฮะโทษทีฮะสมาชิก <coughs> ลมตีขึ้น เอาใหม่ฮะ <laughs> นำหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกสิบล่างสองครั้งบวกหน่วยล่างหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกร้อยสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับเอาบวกกันดูศูนย์บวกหกลงท้ายเลขหก หกบวกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกหก ลงท้ายด้วยเลขแปด แปดบวกสองลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับก็ลงท้ายเลขห้าฮะตำแหน่งแรกที่หน่วยบนงวดนี้ครับ เอามาต่อกันกับหน่วยบนสูตรที่สองฮะ วิธีทำฮะนำหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหมื่นหนึ่งครั้งบวกพันหนึ่งครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสี่คงที่ ครับ บวกกันดูฮะเจ็ดบวกเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสอง <coughs> ลงท้ายเลขหกฮะ หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกห้า ท้ายเลขแปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับก็ลงท้ายเลขห้าฮะอาสูตรที่สอง ลงท้ายเลขห้าฮะชนกันแล้วฮะสองสูตรที่เลขห้านะครับหลักหน่วยบนนะ อ้าวมาตัดสินกันกับสูตรที่สามฮะหลักหน่วยบนตัวเดียวเหมือนกันนะครับ วิธีทำฮะนำหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกร้อยบนอีกสองครั้ง นะครับ บวกสิบบนอีกหนึ่งครั้ง นะครับ บวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขสองคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ สองอ่าเจ็ดบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสองนะ ลงท้ายเลขหกหกบวกสอง ท้ายเลขแปดนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะก็ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกสองคงที่นะครับลงท้ายด้วยเลขสาม อาสูตรที่สาม นะครับแตกต่างเพื่อนเลยนะครับก็คือได้เลขสามฮะ งวดนี้สามสูตรไม่ชนกันนะครับ มีสูตรที่สามพแตกแตกออกไปจากเพื่อนนะสูตรหนึ่งกับสูตรสองชนกันที่เลขห้าสูตรที่สามได้เลขสามอ่ะอ่าสมาชิกคิดว่ายังไงฮะชนกันทุกงวดงวดนี้ไม่ชนนะฮะ อ่างวดนี้ชนสองสูตรแค่ ชนแค่สองสูตรนะครับไม่ชนสามสูตรเหมือนทุกงวดนะครับฉะนั้นอ่ะ มี สูตรให้ดูนะครับแคปไว้ฮะใครชอบนะครับสูตร นะครับ อ่ะแคปไว้เป็นที่เรียบร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับกาสีดำอ่าได้เลขสอง นะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขสองกาสีดำสูตรที่ สาม เฮ้ยโอ้ตายแล้วโทษทีนะสมาชิกได้เลขห้า อ้าว ตายแล้วสูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขห้านะฮะ สูตรที่สองนี่ก็ได้เลขห้า นะครับ อ้าวเขียนมั่วไปเลย <laughs> อ่ะประกาศทำหมดนี่แหละอ่ะ นะครับ โอ้ยทำไมสมองมัน ปึกขนาดนี้ อันนี้ผมว่าสมองผมนะฮะไม่ใช่สมองสมาชิกนะฮะ <laughs> อันนี้เลขห้านะฮะสูตรที่หนึ่งเลขห้าสูตรที่สองเลขห้าสูตรที่สามเลขสาม <laughs> โอ้ ตายเลย มันไม่มีไอ้ รีบขีดก็จางจางนี่มันไม่ใช้ไม่ได้รีบขีด อืม พอลบออกนิดๆหน่อยๆอ่ะ ครับตามนี้เลยนะสมาชิกนะ อ่า อ่าลงให้งวดแรกฮะชนสองสูตรเลขห้าไม่ชนสูตรหนึ่งเลขสามรวมจากวันที่สิบหกทับสิบทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันครับ นี่ชนกันที่เลขห้า ไม่ชนคือเลขสามอ่ะชอบค่อยจัดหน้าหน่วยบนเทียบชนกันสามสูตรไม่ชอบมองผ่านนะฮะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ